สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ พบกันเหมือนเคยนะครับกับช่องคนชอบตกปลา channel นะ ช่วงนี้ก็พามาแต่หมายคลองนะครับหมายคลอง น้ำดีอากาศดีครับ ปลาใหญ่เข้า ก็ต้องมาบ่อยหน่อยครับตามหาปลาเป้าหมายกระดำยี่สกนะครับ มาทุกครั้งก็ได้ลุ้นทุกครั้งนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับจะตกในระยะ สี่จุดห้า เป็นไม้ตายตะขอเดียวนะครับ ลุ้นปลาใหญ่อย่างเดียว แต่ปลาเล็กเข้ามากินก็เอานะครับ มาดูนะครับว่าจะมี ปลาใหญ่เข้ากินไหมจะมีปลาอะไรเข้ามากินบ้าง ยังไงก็มาติดตามชมกันครับนะนะ ของใหญ่ครับนะ โอ้ย โอ้ย ปุ๊บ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 โอ้ย โอ้ย หมดแรงนะหมดแรง มาที่เผลอนะโอ้ย ไอ้แรดใหญ่อีกแล้วแรดใหญ่ โอ้ย ยังใหญ่ โอ้ย ยังใหญ่ยังใหญ่ โอ้โห ใหญ่อีกแล้ว โอ้ย นี่นะ ดู เนี่ยในกระชัง โอ้โหยังใหญ่อีกแล้ว สุด โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวแม่งหลุด นี่นะ มาอีกแล้ว ของใหญ่ โอ้โห สุดยอด โอ้ย เกือบไม่ได้ครับเข้าป่า นี่ฮะเข้าปาก เนี่ยเบ็ดตัวเดียวครับนะโอ้โหถ้าเบ็ดหลายตัวไม่ได้เข้าป่า โอ้โหดู สุดยอดสุดยอด แจ่มแจ่มแจ่ม สวยงาม โอ้โห เต็มปากครับเต็มปาก ด้วยผล ตัวนี้ตกลอยฮะตกลอยเปลี่ยนมาตกลอยโดเลย นี่ นี่ครับของใหญ่มาอีกแล้ว โอ้โหยังใหญ่ยังใหญ่ นี่ครับนะ ของใหญ่มาอีกแล้วโอ้โห ยังแจ่มเลย โอ้โห นี่ครับสวยงามเลยสวยงามเลย แต้มแรกด้วยโอ้โห สี่จุดห้า ครับ ตกลอย เห็นกาดำขึ้นน้ำบ่อยๆครับ กาดำสวายหรือยี่สกเนี่ยแหละขึ้นแต่กาดำขึ้นบ่อยอยู่แล้ว ก็เลยลองเปลี่ยนมาตกลอยดูครับว่าจะเป็นยังไง ลอยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไหลเข้ามาใกล้ตลิ่งเลยครับแล้วปล่อยทิ้งไว้โอ้โห ตอกปุ๊บ เรียบร้อยเลยครับนะวัดมาโหยแรดใหญ่เลย โอ้โหโอเคเลย โชคดีครับ อยู่ๆน้ำก็กลายเป็นสีเขียวครับนะ ปลาไม่กินเลยครับ อยู่ๆน้ำก็เป็นสีเขียว ตั้งแต่ได้แรดมาเงียบเลยครับเพิ่งได้แต้มเดียวฮะ จะสองชั่วโมงแล้วได้แต้มเดียว นี่ครับนะนะ นะ น้ำเป็นสองสีสีเขียวๆครับ ไม่รู้เป็นไรเลยครับน้ำ อยู่ดีๆก็เขียวมาครับไม่มีปลาเข้ากินเลยครับ เงียบสนิทเลยครับ สองชั่วโมงได้ปลาแรดมาไม่มีปลาเข้ากินสักตัวเลยนะไม่มีตอดเลย ประมาณสองชั่วโมงครับจากได้ปลาแรดมานะครับ ต้องใส่น้ำจะเสียครับหรือใครทำอะไรปล่อยน้ำอะไรลงมาแน่นอนแล้ว นี่ครับน้ำเป็นสีเขียวๆแล้วตรงกลางเห็นไหม ออกเขียวเลย เป็นแม่น้ำสองสีครับนะ มีผลแล้วครับอย่างเงี้ยปลาไม่กินแล้วครับ ผิดปกติมาก กินไม้กินไม้ ไม่กินก็จะกลับแล้วสงสัยน้ำเสีย น้ำบ่อกุ้งปล่อยลงมาแน่เลยไม่มีปลากินเลยเป็นสองชั่วโมงแล้ว มาดูปลารวมครับนะปลารวมครับวันนี้ โอ้ยตัวเดียวครับโอ้โห แล่นครับ สองโลได้ตัวนี้ ปลาไซส์สองครับ ประมาณสองโลครับโอเคเลยตัวเดียวเพียวๆโดดๆครับวันนี้ครับ โชคดีครับยังไม่แห้วครับ โอเค มาถึงตอนนี้ก็ยอมแล้วครับนะ รู้สึกว่าน้ำจะเสียครับน้ำบ่อกุ้งปล่อยลงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน้ำออกสีเขียวเลยครับ ตั้งแต่ได้ปลาแรดมาไม่มีปลากินเลยนะครับไม่มีปลาเข้ากินเลย ได้ปลาแรดมาตัวเดียวทนโทเลยครับ สงสัยจะเป็นน้ำเสียแน่นอนเพราะน้ำเขียวๆผิดปกติครับ ปลาที่เคยขึ้นดีๆก็หายไปเลยฮะปลากาดงกาดำที่ขึ้นน้ำก็ไม่มีขึ้นเลย ก็ต้องยอมกันครับ ไว้วันหน้าว่ากันใหม่ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ